โอ้ย กูกูต้องตัว
เฮ้ยโปรจริงเว้ยเฮ้ย
Headshot.
อังเอลักเก็ตเข้าไปเจอแล้ว ข้างหน้า
Chain headshot.
นั่นน่ะนั่นน่ะไม่เห็น หลังมาปะวะ
อยู่อะเยอะ
Chain headshot.
โหกระโดดยิงเยอะจัด
Chain headshot.
ระเบิด เต็มตีนเลยพี่
ฮะฮะ
ระเบิดเต็มตีนเลยเมื่อกี้
จริงป่ะ
เหลือยี่สิบเจ็ดเนี่ย
โอ้โห
Headshot. Chain headshot.
ด่านหนึ่งไม่ชอบ
Chain headshot. Chain headshot.
ด่านนี้ไม่ชอบลำบากอะพี่
Chain headshot.
โอ้น่าเบื่อ
แล้วทำไมยิงติดไม่โดนอ่ะ
Headshot.
ด่านจะแม่งมาได้ได้ทางง่าย
Headshot.
เฮ้ยคิดไอ้นี่คิดแดงแล้วจุกแม่งใหญ่
อ่ะเซนเซอร์เมาส์ผมยังไม่อ่านเลยพอเอาไปซัก สงสัยอยู่แบบสะอาดไม่ได้ต้องอยู่แบบสกปรก แห้งแล้ว
Headshot. Protection.
ไปเล่นฮอลละ
Blue team win.
บอลด้วยสามทางขี้เกียจละ เอ็ม เอ็ม อาร์ ลดกระจายเลยเฮีย